สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องฉดนนะครับเดี๋ยวนี้เราไปญี่ปุ่นพาบ้านน้องเบลนะครับไปเที่ยวสงกรานต์กัน
เช็คอินหมดแล้วนะคะ แล้วก็โหลดกระเป๋าหมดแล้ว แล้วก็มีอีเมลแจ้งเข้ามาว่าสายการบินคุณมีการเปลี่ยนแปลง เวลาบิน เป็นสี่ทุ่มห้าสิบ
ตอนแรกบินกี่โมง
สี่ทุ่ม
อ๋อสี่สิบนาที ดีนะ
ก็คือถือว่านั่งเล้าไปเออ
ไปนั่งในเล้าไป
เรื่องราวดีๆ
ก็เกิดขึ้นแล้ว
ก็เกิดขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวขอเวลาไปตะลุงตุงนางแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอนที่อยู่ในเราแล้ว เริ่มต้นค่ะ เริ่มเลย วุ่นวายโอ้จะปวดมาก
เรื่อง
เรียบร้อยแล้วจ้า
เรื่องแรก flight cancel เรื่องที่สอง
ไม่ใช่ flight cancel
เอ้ย flight เลื่อน
delay delay เฉย
อ่าไฟไฟเลื่อนจาก delay ห้าสิบนาที
ๆหนึ่งชั่วโมงเออประมาณนั้นนะ
เรื่องที่สองคือ <laughs> สมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเติมเงินไปเข้าอีกเครื่องหนึ่ง
ใช่ เราเบอร์มันเชื่อมกันแล้วไม่รู้ไปอีท่าไหนไปเติมเงินให้พี่ชายทั้งหมด สองพัน บาท
<laughs> นี่คือสภาพผู้ประสบภัย รอเครื่อง delay อย่าบอกนะรถบัส cancel ใช่หรอ เชี่ยจัดเลยเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ย เขาทำไงเนี่ย
ก็คือเขาไม่สามารถที่จะเอารถมารับคันใหญ่เป็นไมโครบัสที่เราบอกได้ เขาจะแบ่งเป็นรถตู้มารับทั้งหมดสองคัน ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยไม่ได้คอนเทนต์เข้าใจนะแล้วคือคือรถยางเสียค่ะรถ
ชีวิตพอแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้ว
สามเรื่องแล้วนะ มาแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วกำลังไปเดินไปขึ้นรถไฟอูเอโนะ station แล้วไป Book Off เพราะ Book Off เนี่ยทุกคนบอกว่าเป็นที่แรกเลยที่จะมาแปลกมากถ้าเป็นคนอื่นเขาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่ใช่ใช่ ชิบูย่าฮาราจูกุชิจูกุอะไรอย่างงี้แต่ว่า
ไปชิบูย่ากินข้าวนี่
บ้านเราก็อยากจะไปดูของมือสอง
ระวังทางม้าลายนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศ Book Off เป็นยังไงนะมา
หลังจากที่เราลงรถนะคะ เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอป้าย Book Off เป็นตึกเลยแหละ ซึ่ง Book Off เนี่ยก็คือทั้งตึกของมันเลยนะคะ แล้วก็หาทางขึ้นก่อน นี่ปะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปชั้นสอง แล้วก็เจอ Book Off ของจริง นี่นี่คือของถูก
Book Off
ของ
อันนี้เป็นโซนเสื้อนะครับ ก็
ใช่ ก็สามารถดูไปได้ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าแบบหาอะไรอยู่เขาก็จะแบบ จัดเลี้ยง
เป็นแถวเป็นแถวไป
ตามใช่ ก็คือแพงมากนะคะ แต่ที่นี่
พี่ใส่ได้ปะ
พันสองค่ะ
ใส่ได้ปะ อันนี้เป็นโซนจิวเวลรี่
ใช่ เป็นไงเจอ Book Off ของแท้แล้ว
ขอเดินดูตรงนู้นหน่อย
ป๊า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 เขาจะโชว์ อืมเขาจะโชว์เข็น
โอ้ เห็นเนาะ ชั้นนี้นะครับก็จะเป็นชั้นของแฟชั่นรองเท้ากางเกงเสื้อผ้าหมวกพวกนี้ครับเต็มไปหมดเลย หมวก
ก็อันนี้เป็นโซนสำหรับเสื้อผ้ากอล์ฟนะคะ เป็นพวกเสื้อผ้ากีฬา แต่ก็เป็นพวกไม้กอล์ฟพาไปดูยัง
อย่าง
พาไปพาไปดู
เดี๋ยวอดใจไม่ไหวเดี๋ยวมีคนมาแย่งเราซื้อ
ไปเลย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 
อ่ะนี่ นะครับ นี่คือราคาอันนี้น่าจะประมาณสองหมื่นกว่า เป็นตัว TaylorMade เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Callaway Epic Max Fast นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้งเหล็ก แล้วก็นี่ นะครับเป็นหัวไม้ต่างๆก็อยู่ในนี้ด้วย เป็นไงบ้างเธอ
พอแล้วเมื่อยมาก
ง่วงง่วง ดูสภาพแม่
เหมือนกัน
แม่บอกเมื่อยมาก นี่พอหาเก้าอี้นั่งคนแรกพอบอกไปเลยไปแล้ว
ไม่ไหว
เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ แต่หนูได้น้อยมาก
อุ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนึงคือได้รถเข็น
เอสี่ร้อยแปดสิบบาท ลูกกำลังเข็นอยู่
นู่นนะ แล้วประเด็นคือที่มันคุ้มค่าคือปกติที่ต้าไม่นั่งรถเข็นเลย
แล้ววิ่งไปถ่ายเร็ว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  รถคันใหม่
เมื่อยไหมทุกคนบอกว่าเมื่อยเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย ครับไม่ไหวอันนี้เรากำลังเดินกลับไปที่ขึ้นรถบัส อ่ะเดี๋ยวขอตัว วาร์ปกลับบ้านก่อนนะครับ
นี่จุดนี้ค่ะที่ลง
จุดนี้คือที่รถมารับ ทั้งไปและกลับจุดเดียว
ป๊ามามามา
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะไปตลาดปลากันอันนี้เป็นวันที่สองที่จริงแล้วเมื่อวานเนี่ยเราจะต้องพาไปกินข้าวก็คือพาไปกินเนื้อแต่ว่าทุกคนเนี่ยเหนื่อยกันซะก่อนแล้วเราก็เหนื่อยด้วยปวดขาเดินบุ๊กออฟทั้งวันเลย ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้กินเมนูเนื้อไปก็ข้ามมาวันที่สองก็จะไปกินตลาดปลา
ตลาดปลาชื่ออะไร
ซึกิจิครัวแห่งญี่ปุ่น เพราะว่าเขาอย่างเท่ซึ่งซึกิจิเนี่ยเคยทำเป็นหนังด้วยนะเขาเคยทำเป็นหนัง ที่เกี่ยวกับตลาดปลาเนี่ยแหละ ดังมาก
ไป
อ่ะไปหลังจากที่เราไปกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไป teamLab นะเป็นนิทรรศการที่เขาจัดแต่ละประเทศนะครับโอเคเดี๋ยวไปหากินกันว่าจะไปกินปูพาที่บ้านไปกินปูตัวใหญ่มาก
ใช่ ซ้ายตรงยาว ใหญ่แค่ไหน
เย่ทุนนี่ อ่ะตอนนี้เราได้ใบนะครับอันนี้เป็นผังสำหรับในการเดิน ซึกิจินะครับเขาเรียกว่าซึกิจิ map นะครับก็เอาไว้สำหรับคนที่อยากเดินแบบเต็มที่เต็มที่เลยสามารถดูจากแผนที่นี้ได้แต่ว่าวันนี้เราอาจจะเดินกันได้ไม่ครบมากเพราะว่าเราไปไปดูนิทรรศการต่ออ่ะไปลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ยหาว
รอแม่นานมาก
<laughs> อ่ะแม่ไปไหน
แม่ไปซื้อของฝาก
แม่ชอบมาก
ใช่
ชอบนะเขาเดินซื้อของกันไหม
ยังไม่ยังไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ยเดินเลือกกันอยู่นั่นน่ะ ติดใจ ทีแรกก็ไม่อยากมา
<laughs>
ทีนี้ก็ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับ อันนี้เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ไป teamLab Wanderlust ค่ะก็จะเป็นงานนิทรรศการที่แบบแสดงไฟเอ้ยแล้วจริงๆเราต้องตอนเราต้องต้องเริ่มเตรียมตัวเดินไปได้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ถูกต้อง เดี๋ยวรอแม่โทรหาแม่ดีกว่า
teamLab
อ่ะ ในตรงที่เราเดินไป teamLab นะครับมันก็จะมีร้านพวกแบรนด์เนมมี Cartier มี Dior นี่ เป็น shop นะครับเป็นเหมือน shop แบรนด์เนมอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยเราก็สามารถมาเดินเล่นมาดูเล่นได้ เรามาถึงปุ๊บเราเจอป้าย teamLab ปุ๊บเราลงบันไดเลื่อนมานะครับเสร็จแล้วเราก็ตรงไปเสร็จแล้วเราก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปให้ดูตรงหน้า teamLab เลย